สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่random นะคะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อ คนอยู่ไกลนะคะแนนก็จะบอกทุกคลิปนะคะว่า random นะคะเป็นการสุ่มนะคะไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะถ้าใครนะคะพลังงานตรงกับไพ่นั่นแหละก็คือเรื่องของคุณนะคะแต่ถ้าใครนะคะพลังงานไม่ตรงกับไพ่นะคะก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะแต่นะคะถ้าใครคนใดนะคะที่เข้ามาดูแล้วนะคะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะก็ถือว่ามาฟังในเล่านิทานแล้วกันนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะฟังแล้วนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะอย่าคิดจริงจังนะคะอย่างงมงายนะคะดูอย่างมีสตินะคะ เอาละนะคะแนนจะเกริ่น ให้ทุกคนฟังนะคะจากที่แนนเห็นแล้วก็แนนสัมผัสนะคะ อาจจะไม่ตรงกับไพ่ก็ได้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันนะจ๊ะ คนอยู่ไกลนะคะก็คือว่านะคะพวกคุณนะคะอาจจะเป็นคนรักหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องราวนะคะที่ ยังไม่ค่อยได้เจอกันนะคะหรือว่าอาจจะไปทำงาน ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างไกลนะคะหรือว่าต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้กันก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยไปหากันสักเท่าไหร่นะคะด้วยอาจจะเป็นภาระหน้าที่ของแต่ละคนนะคะก็เลยอาจจะเจอกันน้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนอยู่ไกลได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ความรู้สึกมันก็เลยแบบอยู่ไกลกันนะคะแต่ว่ายังมีความรักให้กันนะคะ พวกคุณนะคะ ไม่ได้คุยกัน หรือว่าอาจจะคุยกันน้อยนะคะหรือว่า อาจจะมีเวลาไม่ค่อยตรงกันนะคะทำให้คิดถึงกันมากนะคะแล้วก็รู้สึก ขาดอะไรไปสักอย่างนะคะรู้สึกอยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะไม่อยากจะอยู่ไกลกันเลย นะคะเพราะว่า อยู่ไกลแล้วรู้สึกว่า มันขาดความอบอุ่นนะคะ มัน เหมือน ขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ รู้สึกแบบเหมือนแบบ อยากอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้ๆกัน อยากเติมเต็มซึ่งกันและกันอยากเป็นกำลังใจให้กันและกัน เห็นหน้าคุณหรือเขานะคะก็มีความสุข นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่แนนเห็นนะจ๊ะว้าวคุณ ขนาดเกริ่นก็ยังมีความสุขแล้วอะดูซิว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณนะคะ รู้สึกว่าโรแมนติกชัดๆนะจ๊ะเอาละนะ มาดูกันเลยว่าก่อนที่ จะเข้าสู่คนอยู่ไกลเนี่ยมาดูสถานการณ์ทั่วไปของคุณและเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า เจ็ดคทานะคะหรือว่าเจ็ดไม้ The Fool นะคะสิบ เหรียญนะคะ The Tower นะคะ หกดาบนะคะจะบอกเลยว่าคุณทั้งสองนะคะ มีทะเลาะกันแน่นอนรุนแรงทะเลาะกันแบบแรงๆนะคะ มันมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่แอบมีความเจ้าชู้นะคะแอบมีแบบว่า แอบกุ๊กกิ๊กนะคะหรือว่าแอบแบบ นอกลู่นอกทางนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งนี่ไม่ยอมนะคะคุณนะคะอาจจะไม่ยอมในความที่ ปฏิกิริยาที่เจ้าชู้กระล่อนปิ้นป้อนของเขาเนี่ยมันทำให้คุณนะคะไม่โอเคมากๆนะคะ ก็เลยอาจจะทะเลาะกันรุนแรงนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าขีดเส้นตายนะคะว่า ถ้าคุณนะคะ จะอยู่จะไปนะคะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะคะ ห่างกันสักพักเถอะ นะคะแล้วก็ทบทวน ตัวเองว่าคุณนะต้องการฉันไหมนะคะคุณบอกเขาอย่างนั้นนะคะว่า ในระหว่างที่ทะเลาะกันรุนแรงมากๆเพราะว่าคุณอาจจะเก็บสะสมมานานมากนะคะคุณก็เลยตกลงกับเขาว่า พูดไปเลยนะคะว่า สิ่งที่ฉันเจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะอุปสรรคมากมายก่ายกองนะฉันก็อดทนมาตลอดนะคะ แต่คุณไม่เคยที่จะปรับ หรือว่าไม่เคยที่จะดูตัวเองเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะมองแต่ตัวเองว่าตัวเองถูกตลอดเวลานะคะแต่ฉันนี่ปรับเข้าหาคุณนะแทบจะไม่มีอะไรจะปรับอยู่แล้วนะคะแต่คุณไม่เคยปรับอะไรเข้าหาฉันเลยนะคะเหมือนฉันปรับอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนไม่มีความยุติธรรมให้ฉันเลยนะคะคุณก็พูดหมดนะคะเพราะว่ามันเกินที่จะอดทนเพราะว่าความอดทนมันหมดแล้วนะคะ คุณนะคะกับเขานะคะทะเลาะกันนะคะอย่างรุนแรงนะคะคุณก็เลยบอกเขาไปว่านะคะถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าเกิดคุณยังเลือกในสิ่งที่คุณชอบหรือว่าในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณชอบอิสระ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้อง มาคุยกันนะคะก็คุณ ชอบอิสระคุณก็ไปทางของคุณนะคะคุณก็อยู่ ของคุณนะคะแล้วก็คุณสามารถคุยกับใครได้ทุกคนเพราะว่าคุณไม่มีฉันเพราะว่าคุณมีอิสระนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะยังมีฉันอยู่นะคะ คุณ ก็ต้องหยุดทุกอย่างนะคะ หยุดแม้กระทั่งคุยกับคนอื่นนะคะ ที่มันจะสร้างปัญหาร้าวฉานนะคะหรือว่าคนรอบข้างที่คุณฟังมานะคะมายุแยงแตะแคงรั่วนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ให้คุณหยุดนะคะแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยให้มาคุยกันสองคนนั่งคุยกันนะคะนั่งจับเข่าคุยกันนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณยังรักสนุกนะคะ เราก็เดินคนละเส้นทางนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ห่างกันสักพักก่อนนะคะลองอยู่ คนละที่ซิว่าคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะคุณต้องการฉันหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณต้องการอิสระนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลกันแล้วนะคะคุณอยู่ได้แล้วก็คุณไม่ได้คิดถึงฉันนะคะ นั่นแหละ สิ่งที่คุณต้องการก็คือความอิสระนะคะแต่ถ้าคุณนะคะอยู่ไม่ได้นะคะคุณยังคิดถึงฉันอยู่นะคะโดยสรุปก็คือว่าถ้าคุณอยู่ห่างไกลฉันนะคะ แล้วคุณไม่ได้คิดถึงฉันเลยนะคะคุณเหมือนแบบมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้กับบรรดากิ๊กทั้งหลายหรือว่าบรรดาเพื่อนนะคะ นั่นแหละก็คือคุณต้องการสิ่งนั้นนะคะคุณไม่ได้รักฉันคุณไม่ได้รู้สึกกับฉันคุณไม่ได้คิดถึงฉัน นั่นแหละคือคุณต้องการนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณนะคะอยู่ห่างไกลฉันคุณยังรู้สึกเหงารู้สึกเศร้ารู้สึกเจ็บปวดนะคะหรือรู้สึกว่าคิดถึงฉัน นั่นแหละก็คือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณยังอยากจะมีฉันอยู่ในชีวิตนะจ๊ะอันนี้คือคุณพูดให้เขานะคะ ลึกๆของเขาเนี่ย ยังมีความรักให้คุณอยู่นะคะแต่ความอดทนของคุณหมดแล้วนะคะเพราะปกติแล้วคุณเป็นคนที่มีความอดทน มากๆนะคะแต่ว่า ตอนนี้นะคะคุณหมดความอดทนนะคะกับเขา มากๆหมดแล้วจริงๆจนทะเลาะกันแบบ The Tower ขึ้นมานะคะแทบที่จะเลิกกันนะคะ มันมี คนใดคนหนึ่งนะคะห่างนะคะ แล้วก็ยังมีความรักกันนะแต่ยังแบบว่าอาจจะทะเลาะกันเพราะความทะเลาะกันมันก็เลยต้องไปอยู่คนละที่ก่อนคือหมายถึงว่าให้ไปทบทวนก่อนนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเพราะอะไรยังไงนะคะให้ไปนั่งทบทวนก่อนนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่าคนอยู่ไกลนะคะคุณหรือเขานั่นแหละนะอยู่ไกลกันอะ ความรู้สึกยังเป็นยังไงนะจ๊ะ เออ นะ แปด ไม้นะคะหรือว่าแปดคทานะจ๊ะ Page of Swords นะคะ ห้าไม้นะคะ Page of Cup นั่นไงมันมีพลังงานเด็กน่าจะแฟนคุณนะคะมีความงี่เง่าเป็นเด็กมากๆนะคะอายุเยอะแต่เป็นเด็กนะคะแล้วก็ แปดเหรียญนะคะความห่างไกลหรือว่าความอยู่ไกลเนี่ยแหละมันทำให้เขาน่ะ งี่เง่านะคะหรือว่า ทำให้เขาอะคิดถึงคุณนะคะมันก็เลยเกิดอะไรที่แบบว่าอารมณ์แบบ ตีกันนะคะในความวุ่นวายนี้นะคะ มันทำให้เขานะคะรู้สึกว่า เขาไม่โอเคนะคะที่ ห่างไกลกันแบบนี้นะคะ เขานะคะอยากจะเดินต่อไปกับคุณนะคะอยากจะสร้างอะไรดีๆกับคุณนะคะ อยากจะหยุดอยู่ตรงที่คุณนะคะเหมือนเขานะรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำนะคะให้มันวุ่นวายนะคะ มันทำให้คุณนะคะเอาจริงนะคะ มันทำให้คุณนะคะ ไม่ยอมนะคะในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกินไป ความอดทนมันหมดมันจบนะคะแต่ว่า เขานะคะอยู่ไกลเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากนะคะเหมือนหัวสมองเขาตีกันนะคะ เขาไม่ไหวนะคะเขาไม่ยอมนะคะเขาไม่ยอมที่จะเดินจากคุณไปนะคะขึ้น Page of Swords นะคะเพราะว่าเขา รู้สึกว่านะคะคุณเป็นทุกอย่างให้เขานะคะเหมือนแบบว่าเขา ห่างคุณไปนะคะอยู่ไกลคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ไม่เหลืออะไรนะคะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะคะเหมือนแบบ ไม่ได้รับความอบอุ่นนะคะไม่ได้รับความสุขไม่ได้รับความสนใจไม่ได้รับความเอาใจใส่นะคะ ไม่ได้รับอะไรสักอย่างนะคะจากที่เคยได้รับมานะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาแบบวุ่นวายใจมากนะคะ เขามีอารมณ์เหมือนเด็กนะคุณนะเหมือนแบบแฟนคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วแต่ว่านิสัยงี่เง่าเอาแต่ใจนะคะ ไม่รู้จักโตนะคะมีความแบบ ง้องแง้งนะคะแล้วก็ ชอบเอาชนะนะคะชอบสร้างความวุ่นวายหรือว่าสร้างสถานการณ์ให้คุณนี่ปวดหัวอยู่เรื่อยนะคะเหมือนคล้ายๆว่าชอบเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ อาจจะ มุ่งมั่นนะคะตั้งใจทำงานนะคะหรือว่า อาจจะ ไม่ค่อยที่จะ สนใจแล้วนะคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากมายนะคะคุณอาจจะเดินหน้า move on นะคะเพื่อที่จะทำงานหาเงินนะคะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะในหน้าที่การงานหรือว่าฐานะทางครอบครัวให้มันดีขึ้นกว่าเดิม คุณก็เลย ตัดปัญหานะคะโดยการที่คุณไม่ค่อยได้สนใจเขานะคะแต่ว่าในตัวเขานั้นนะคะเขาไม่ยอมนะคะเขานั้นยังมอบถ้วยให้คุณนะคะยังมีความรักให้คุณนะคะ แต่ว่านิสัยยังเด็กเป็นเด็กนะคะอยากจะทักมาหาหรือว่าอยากจะคุยนะคะแต่ว่า ก็ ติดอยู่ที่ทิฐินะคะหรือว่ามีความอีโก้ของเขานั่นแหละนะคะเขาก็เลย ไม่ทักนะคะเขาจะให้คุณทักไปหาเขาก่อนนะคะหรือว่าไปง้อเขาก่อนนั่นเองนะคะ เขา มองว่านะคะถ้าเกิดว่าเขาทักมาก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่แพ้นะคะอืมนะยังมีความเป็นเด็กนะคะโอ้โหคุณเอ้ย แล้วก็ไม่ยอมเลิกนะเออนะประมาณนี้นะคุณก็รู้สึกเหมือนแบบเบื่อนะคะคุณรำคาญนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณห่างไกลจากเขาเนี่ยคุณรู้สึกโล่งนะคุณรู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องไปแบบเอาใจตามใจหรือว่า ไม่ปวดหัวนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยโล่งมากนะคะรู้สึกแบบว่าสบายใจมากนะคะ แต่ว่าเขานะคะแย่นะคะในหัวเขาเนี่ยมันแย่มากนะคะรู้สึกว่าทำไมคุณถึง ไม่ได้แบบ สนใจไม่ได้แบบว่าจะมาถามเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะคุณไม่ได้สนใจเขานะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขาไม่ยอมนะคะเขาจะต้องหาวิธีอะไรที่เรียกร้องความสนใจนะคะโดยการที่ ให้คุณนะมาพูดกับเขาก่อนนะคะเหมือนกดดันคุณนะอ่ะพูดง่ายๆนะคะทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะให้คุณนะพูดกับเขาก่อนนะคะเออ ถ้าเกิดว่าเขาไปพูดกับคุณก่อนก็แสดงว่าเขาน่ะจะเสียฟอร์มนะคะเขาก็เลยจะพยายามหาทางกดดันให้คุณเนี่ย พูดคุยกับเขาก่อนนะคะทุกวิถีทางนะคะเขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะฉลาดมากนะคะ คุณก็เป็นคนฉลาดเช่นกันนะคะคุณก็รู้เกมทุกอย่างนะคะแต่ว่าบางทีบางครั้งที่คุณพูดคุยก่อนหรือว่า คุณ ง้อก่อนเนี่ยเพราะว่าคุณอาจจะรำคาญเขานะคะคุณเออคุณเบื่อนะคะกับความที่งี่เง่า ติ๊งต้องง้องแงงอะไรของเขาเนี่ย ที่แบบว่าทำทุกวิถีทางเนี่ยเออนะคะคุณก็แบบ มองบนแป๊บอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เอาละนะคะมาดูซิว่า คนอยู่ไกลของคุณเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อนะอืม แสบนะ เออ ถึงว่าดิ เฮ้อ คุณเอ้ย มาดูซิว่าไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะจ๊ะ หกคทา หกไม้ Nine of Cups นะคะ Death นะคะ Queen of Wands นะจ๊ะ Knight of Swords <laughs> คุณนะคะ ไพ่นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านะคะ เขาไม่ยอมจบนะคะ Death มันขึ้นมา กับไพ่ที่ไพ่ประกอบอะเออ มันมาทางที่ดีนะคะ ก็แสดงว่าเขาไม่ยอมจบนะคะ เขานะคะจะสู้นะคะ แล้วก็ จะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คุณนะคะ เข้ามาอยู่ใน องค์ประกอบในชีวิตเขา อืม เขานะคะ ขึ้นดีแน่นอนนะคะ ขึ้นหกคทานะคะ Nine of Cups Queen of Wands นะคะ Knight of Swords นะคะ Death Death นี่คือปกติแล้วนะคะ จะเป็นการเลิกลาหรือว่าจบนะคะ แต่ว่ามันขึ้น อยู่ในไพ่ลายล้อมเนี่ย เป็นไพ่ที่ออกมาทางที่ดีนะคะ ก็เลยแปลว่า เขาไม่ยอมจบนะคะ คุณอยากจบแต่เขาไม่ยอมจบนะคะ เพราะว่ามันขึ้นทั้ง Tower แล้วก็ Death นะคะ ตั้งแต่แรกนะ อืม คุณเลิกลากับเขาแบบดีๆ แบบเนียนๆนะคะ แต่ว่าเขารู้นะว่าคุณนะพยายามที่จะเลิกกับเขานะคะ แต่เขาไม่ยอมจบนะคะ เขาไม่ยอมเลิกนะคะ เขาจะกดดันคุณทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้คุณนะคะ คุยกับเขาก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะไม่ได้เสียฟอร์มนะ อืม เพราะว่า เขามองว่าคุณเนี่ย ทำอะไรประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่สวย มีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเป็นคนที่ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ คุณไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นนะคะ ในเรื่องของ อาจจะการทำงานนะคะ การหาเงินนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ คุณจะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ เขาก็สงสัยว่าทำไมคุณนะคะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ แต่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณไม่ค่อยสนใจเลยนะคะ คุณเหมือนแบบว่า ปล่อยไปตามเลยนะคะ ถ้าใช่ก็คือใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ เขาไม่โอเคกับคุณมากๆนะคะ ที่ ทำให้เขานะคะ อยู่โดดเดี่ยวนะคะ เหมือนแบบว่า จะจบกับเขาทุกครั้งทุกครั้งตลอดนะคะ เหมือนแบบ จะพยายามจบกับเขาตลอดนะคะ แต่เขาไม่ยอมแน่นอนนะคะ เขารู้นะว่าคุณอ่ะจะพยายามเลิกกับเขานะเออเหมือนคล้ายๆว่าเขารู้นะว่าคุณอ่ะพยายามจะเลิกกับเขาแบบเนียนๆนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าไม่ได้บอกเลิกแบบว่า เลิกนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณจะบอกว่า เราทนคนละก้าวกันก่อนไหมนะคะ คุณอาจจะ เจอคนที่ดีกว่าฉันไหมอะไรอย่างคุณจะพูดประมาณนี้เอออาจจะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะพูดแบบเหมือนแบบว่าซอฟๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เขาเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนภายในจิตใจนะจ๊ะเขาก็รู้นะว่าคุณจะจบกับเขานะจ๊ะเขารู้นะว่าคุณจะเลิกกับเขานะจ๊ะเลิกแบบเนียนๆนะคะ แต่เขาไม่นะคะเขาไม่เลิกนะคะ ขึ้นเห็นไหมเขาถือดาบนะคะเขาพร้อมจะสู้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเพจอีก Page of Swords อีกคุณเอ้ย จะบอกเลยนะคะ พลังงานเขานี่คือพลังงานเด็กเต็มเปี่ยมนะคะ เขาใช้พลังงานความขรึมสุขุมกับคุณเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผลพอมากๆ คุณเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาก็อาจจะใช้พลังงานเด็กความงี่เง่าเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็ ความง้องแง้งมาลองก้องแก๊งของเขานี่แหละ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมองบนแป๊บนะคะ คุณแบบ เอิ่ม เอิ่ม สักสองสามครั้งนะคะ คุณแบบว่าทำไมฉันถึง จะต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เอาแต่ใจขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ แปลกนะคุณนะเออคุณเลิกแต่เขาไม่ยอมเลิกนะโอ้โหคุณโคตรทรหดเลยนะแฟนคุณเนี่ยเออจริงๆคือเหมือนแบบ ตอนที่สถานการณ์ทั่วไปน่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะเลิกนะเหมือนคุณก็จะพยายามบอกเลิกเขานั่นแหละเหมือนแบบ บอกเลิกแบบว่า ซอฟๆอ่ะเออคือเหมือนแบบว่าอาจจะห่างกันไปแบบเนียนๆแล้วก็อาจจะเลิกลากันไปเลยแต่เขาไม่นะคุณเขารู้นะว่าคุณอ่ะพยายามจะบอกเลิกเขานะเออพยายามจะจบกับเขานะอืม แต่เขาไม่ยอมจบนะจ๊ะ เขารอนะจ๊ะเออเพราะว่าไพ่ประกอบนี่มันดีหมดไงเออมัน มันแปลได้หลายแบบไงคุณก็คือว่า กรณีแรกก็คือว่าเขาไม่ยอมเลิกกับคุณแน่นอนนะคะ อืมเขารู้ว่าคุณอ่ะจะพยายามบอกเลิกเขาหรือว่าจะเลิกกับเขาแบบเนียนๆแต่เขาไม่ยอมเลิกกับคุณนะคะกรณีที่สองนะคะเขานะคะ รู้นะคะว่าคุณอ่ะ จะพยายาม ตีห่างเขานะคะหรือว่า เลิกลากับเขาแบบเนียนๆนะคะเขาก็ไม่ยอมเช่นกันนะคะ ทั้งสองกรณีนี้ก็คือว่าไพ่บอกว่านะคะยังไงเขาจะกลับมาแน่นอนนะคะเขารอเวลานะคะหรือว่า เขากำลังกดดันคุณทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะให้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านั้นที่แบบว่าเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์อะไรนั่นนะเขาหยุดนะคะ เดทนะคะคือเขาหยุดนะคะเขาหยุดทุกอย่างนะคะเพื่อจะรักษาคุณไว้นะคะเพราะว่าเขาเลือกคุณนะจ๊ะ ก็ถ้าเป็นพลังงานของคุณนะคะก็นะอืมก็ถือว่าคุณก็เด็ดขาดนะจ๊ะจัดเต็มไฟกระพริบนะคะเออ นั่นแหละนะ ก็อย่าคิดจริงจัง อย่างงมงายนะคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนะคะ ก็ถือว่า happy ending นะจ๊ะ <laughs> ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ ก็ถือว่ามาฟังในเล่านิทานแล้วกันนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย